เหตุผลที่ผู้รับเหมาจำเป็นต้องวางแผนในระบบ CPM ให้เป็น ลองมาดูนะครับ ถ้าหากเราบอกเจ้าของโครงการว่าเราวางแผนแบบ bar chart หรือ Gantt chart ตามภาพที่เห็น กับมูลค่าโครงการ หนึ่งพัน ล้านบาท ผมเชื่อว่าเจ้าของโครงการก็คงปฏิเสธแผนงานของเรา เหตุผลเพราะว่าอุตสาหกรรมต้องการความแม่นยำมากขึ้น นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เจ้าของโครงการต้องการความมั่นใจในความสำเร็จของโครงการ เพราะวิธีการวางแผนด้วยระบบ CPM เป็นวิธีที่มีความละเอียดและซับซ้อน ถ้าหากผู้รับเหมาทำได้ แสดงว่ามีโอกาสที่โครงการจะประสบความสำเร็จ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าในเงื่อนไข ที โอ อาร์ ในสัญญาจ้างทุกวันนี้จะถูกกำหนดนะครับในเงื่อนไขของการจ้างว่าผู้รับจ้างจะต้องวางแผนด้วยระบบ CPM ให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ไม่มีสิทธิ์เข้าไปรับงาน บางโครงการกำหนดให้ใช้เครื่องมือในการวางแผนที่ละเอียดและซับซ้อน บางโครงการกำหนดในสัญญา มีรายละเอียดให้ผู้รับจ้างต้องปฏิบัติ สาเหตุที่เราต้องใช้ ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในการบริหาร เพราะวิธี CPM เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะซับซ้อน มีข้อมูลที่ค่อนข้างจะมากที่เราต้องใส่ลงไป และเราสามารถนำแผนงานดังกล่าวไปช่วยในการควบคุมต้นทุน ทำแผนแรงงาน ทำแผนวัสดุและแผนเครื่องจักรได้ รวมถึงเราสามารถนำไปวิเคราะห์สถานะโครงการได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ ผู้รับจ้างหรือท่านที่จะต้องเป็นผู้บริหารโครงการควรวางแผนด้วยระบบ CPM ให้ได้นะครับ